มาพบกับร้านเส้นระดับตำนานร้านสุดท้ายที่บอกไว้เลยว่ามีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เพราะสูตรของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่คิดค้นขึ้นมาเอง และเปิดขายจากเพิงเล็กๆริมทาง แต่เพราะรสชาติความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวที่ยังไว้ไม่อยู่ จึงทำให้ได้รับความนิยมจากลูกค้า โดยระยะเวลาเพียงไม่นาน และในวันนี้นะคะก็มีร้านใหญ่โตนั่งสบาย ให้ลูกค้าได้มาอุดหนุนเพิ่มขึ้นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ เรื่องราวของร้านนี้จะมีอะไรให้เราสืบสาวเรื่องราวกันบ้าง ตามคุณน็อตเข้าไปพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ร้านเส้นในตำนานที่อำเภอหัวหินของเรานะครับก็เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะครับผมร้านนี้มีเมนูขึ้นชื่อนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอมที่คิดค้นโดยคุณแม่นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็สืบทอดมาถึงรุ่นลูกกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับยังคงความอร่อยเหมือนเดิมนะฮะสิ่งที่อร่อยขั้นเทพนะครับเขาบอกว่าก็คือตัวหมูตุ๋นเนี่ยฮะที่เรียกได้ว่านุ่มจนแทบจะละลายในปากกันเลยทีเดียวนะครับผมได้ยินแบบนี้แล้วนักเล่าเส้นแบบผมคงพลาดไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปสืบสาวราวเส้นดีกว่าครับสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับนี่พี่เปิ้ลนะฮะร้านเจ๊เซียมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
สวัสดีค่ะพี่น็อตค่ะ เห็ดหอม
นี่หมูตุ๋นนี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะพูดถึงก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยแล้วกันว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของเรามีส่วนผสมอะไรบ้าง
อันนี้หมูตุ๋นนะคะ
ใช้หมูส่วนไหนเอ่ย
อ่าโครงแก้วนะคะ
โครงแก้วนี่มันคือส่วนตรงไหนเอ่ย
อ่าส่วนใต้ท้องนะคะ
ใต้ท้องนะฮะผมต้องใช้ตุ๋นนานกี่นาทีกี่ชั่วโมง
อ่า อ่าประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ
สองชั่วโมงกว่าจะได้แบบนี้ใส่เครื่องปรุงอะไรไหม
ค่ะ มีค่ะ พวกยาจีนอะไร อ่ารากผักชีพริกไทยกระเทียมสดอะไรพวกนั้นนะคะ
มียาจีนอยู่ด้วย ก็คือตุ๋นจนมันเปื่อยเลย
ค่ะ
แล้วที่เอาโครงแก้วว่ามันจะได้มีกระดูกกรุบๆ
ใช่
ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อันนี้หมูตุ๋นเสร็จแล้วมีอะไรอีก
เห็ดหอมนะคะ
เห็ดหอมนี่ฮะใหญ่มากเลยนะฮะเห็ดหอมนี่เอาไปทำอะไรบ้าง
ค่ะ อ่าเอาไปแช่น้ำคืนหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ต้มน้ำเปล่าแล้วก็มาตุ๋นอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม อันนี้
อันนี้เป็นตับนะคะลูกอ่าหมูสดนะคะ
ตับหมู หมูสดนะฮะนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูก็ส่วนใหญ่ก็ใส่ประมาณนี้แล้วมีอะไรอีกมีลูกชิ้นด้วย
อ่า อ่า อ่าแล้วก็มีน่องไก่ตุ๋นนะคะ
อ๋อมีน่องไก่ตุ๋นด้วยนะฮะผมแล้วนี้เส้นเรามีเส้นอะไรบ้าง
ค่ะ อ่าเส้นเล็กเส้นใหญ่มาม่าบะหมี่วุ้นเส้น
มาดูน้ำซุปกันบ้างนะฮะนี่น้ำซุปนี่ใส่อะไรบ้างอะพี่
ค่ะ อ๋อก็มีอ่าถุงนี้เป็นถุงกำยานนะคะจะมีพวกยาจีนทั้งหลายนะคะพวกอบเชยรากผักชีกระงกระเทียมนะคะข่า
นี่ อ่าฮะ ครับผม ก็ใส่ไว้ในนี้อ่ามีกระดูกไหมกระดูก
ค่ะ อ่ากระดูกก็จะเป็นขาเล้งนะคะ
นี่นะฮะ
อ่าใช่แล้วก็ใบเตยนะคะ
ใบเตยใช้กี่กิโลกระดูกมันหนึ่ง
หอม อ๋อถ้า อ่า เป็นซี่โครงนี่ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลค่ะ
ยี่สิบกิโลต้มอยู่นานไหมกว่าจะได้น้ำซุปที่ใช้งานได้
อา ก็ ก็นานน่ะค่ะ เป็นชั่วโมงน่ะค่ะความหวานมันจะออกมาค่ะ
หลายชั่วโมงเลยความหวานจากกระดูกก็จะออกมา
ค่ะ
รวมกับความหอมของพวกเครื่องเครื่องเทศต่างๆด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
แหมวันนี้ได้กลิ่นน้ำซุปแล้วมันอยากจะชิมแล้ว
ค่ะ
ขอเป็นเมนูเอาเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอมด้วยเลยแล้วกัน
อา อาค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะค่ะ
นะครับผมโอเคได้เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ พี่น็อตมาแล้วนะคะก๋วยเส้นเล็กหมูตุ๋นเห็ดหอมนะคะ
มาแล้วนี่ เส้นเล็กหมูตุ๋นเห็ดหอมนะฮะโอ้โหให้เครื่องเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ค่ะ
ให้หมูต้องหลายชิ้นให้เห็ดต้องเยอะแยะเลย วิธีการรับประทานยังไงดีครับพี่เปิ้ล
อ่า เราจะต้องเติมซอสนะคะ
ซอสอะไรอ่ะ
อันนี้ทีเด็ดนะคะของร้าน
ครับ
ซอส
คือซอสอะไร
ซอสพริกนะคะ
ซอสพริกสูตรที่ร้านเลยเหรอ
ค่ะ
ใส่เข้าไปเลยเหรอ
ค่ะ
อืม นี่คือสูตร สูตรลับความอร่อยของที่ร้านเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาละแล้วผักนี่ต้องกินด้วยไหมครับ
ใช่ อ่า มันจะมีถั่วงอก โหระพา มะระนะคะ
ก็คือใส่ลงไปในน้ำซุปนี่เลยนะฮะ
ค่ะๆ ๆ มะระด้วย
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวลองกินหมูก่อนละกัน อืม นุ่มเลยเนาะ
อร่อยนะคะ
หมูนุ่มเลยอ่ะ อืมพอใส่ซอสพริกไปมันก็มีกลิ่นซอสพริกหอมๆ
ค่ะ
มันก็แปลกๆดีนะ
ค่ะ
ไม่คุ้นเคย
ไม่คุ้นเคย ไม่ต้องเติมก็ได้ ใส่ซอสอย่างเดียวก็อร่อยนะคะ
อืม อืม รสชาติน้ำซุปรสชาติทุกอย่างกลมกล่อมดีมากไอหมูส่วนนี้เขาเรียกส่วนไหนนะฮะ
อ่า ส่วนท้องนะคะ เขาเรียกว่าโครงแก้วนะคะ
โครงแก้ว
อา
โครงแก้วก็คือจะมีกระดูกอ่อนอย่างนี้
ใช่ หมูตัวหนึ่งมันจะมี สอง ชิ้นนะคะ
มีแค่สองชิ้นนั่นเอง
ใช่ หายากมาก
อืมมันไม่หายากแล้วมันความความความโดดเด่นของมันก็คืออยู่ตรงที่ว่ามันมีกระดูกให้เคี้ยวกรอบๆด้วย
ใช่
แล้วเนื้อตรงนี้มันก็จะเป็นเนื้อติดมันแบบนุ่มๆ
อาใช่ค่ะ
อืม ยิ่งตุ๋นยิ่งเปื่อยยิ่งนุ่มนะฮะอืมอันนี้อร่อยจริงๆ
ค่ะ
ถามพี่เปิ้ลดีกว่าร้านเปิดมานานหรือยัง
อ่า เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วพี่น็อต
ยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
ร้านแรกอยู่ที่ไหน
ร้านแรกอยู่ อ่า ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามเลย
อา คุณแม่เปิด
อ่ะ เปิดในบ้านน่ะเหรอ
อ่า อยู่ในบ้านเลยนะคะ
อ๋อฮะ
ค่ะ แล้วย้ายมาอยู่ตรง อ่า ข้าง ๆ อีกประมาณอีกเจ็ด
อืม
ปีนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้
อา ปัจจุบันมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้อยู่ยาวเลยนะไม่ย้ายนะ
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อยู่แถวๆเนี้ยบริเวณเนี้ยแถวนี้เขาเรียกว่าแถวอะไรฮะ
อา ค่ะ อ่า แถวนี้เขาเรียกว่าถนนแนบเคหะนะคะ
แนบเคหาดนะฮะก็อยู่ติดทะเลทั้งทะเลเลย
อา ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามสูตรก๋วยเตี๋ยวก่อนว่าไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากไหน
อ๋อ เป็นของคุณแม่ก่อน
อืม
คุณแม่เขาทำไว้นะคะ อ่า ครั้งแรกนี่คือญาติเขาเลิกขาย คุณแม่เขาก็เลยมาทำ
ครับ
มันจะเป็นซี่โครงหมูตุ๋นอย่างเดียวนะคะ
อือหือ
ทีนี้แม่เขาก็ดัดแปลงเป็น อ่า ซี่โครงอ่อน แล้วก็ตุ๋นเห็ดเข้าไปด้วยน่ะค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นแต่ซี่โครงหมูตุ๋นตอนนี้มีซี่โครงอ่อนเพิ่มขึ้นมา
อาใช่
แล้วก็เพิ่มเห็ดลงไป
ใช่
ได้รับความนิยมไหมสมัยยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้ คนเยอะกว่านี้เยอะ เลย
คนเยอะนี้เยอะเลยเหรอคนเยอะมากเลยฮะผ่มก็ดังมากเลยจนมาถึงรุ่นพี่พี่เปิ้ลมาดูแลกับคุณแม่ได้กี่ปีละ
<chuckles> ค่ะ ใช สัก ห้า ปีค่ะ
มาดูแลต่อคุณแม่ได้ห้าปีแล้ว
อาค่ะ
ลูกค้าเป็นยังไงครับ
ก็เยอะเหมือนกันค่ะ
ลูกค้าเก่าๆสมัยคุณแม่มาทานอยู่ไหม
เยอะเลยค่ะ จริง ส่วนมากจะเป็นลูกค้าคนกรุงเทพเสียส่วนใหญ่
ตรงกรุงเทพแต่ดังแต่ดังมาถึงกรุงเทพ
อา อา ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเรามันโดดเด่นกับที่อื่นเขายังไง
ซี่โครงมันก็จะเปื่อยนะคะกินแล้วอร่อยนุ่ม
ครับ
แล้วก็เห็ดก็หอมค่ะ
อืม
อ่า จะไม่แข็งกระด้าง
พี่เปิ้ลต้องถามถึงความรู้สึกแล้วกันของเราที่ได้เป็นรุ่นที่สองในการสืบทอดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นชื่อดังของอำเภอหัวหินแห่งนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าแม่เขาทำชื่อไว้เยอะ
อืม
ลูกค้าติดเยอะ
อืม
จึงต้องสานต่อจากแม่เขา
ครับ อืมแล้วลูกค้าที่มาทานเนี่ยเขาบอกไหมว่าเหมือนตอนคุณแม่ทำหรือเปล่าหรือว่าแตกต่างตรงไหน
ค่ะ ก็อาจจะแตกต่างบ้างนิดหน่อย
แตกต่างตรงไหนแตกต่างตรงไหน
<chuckles> มันก็ใกล้เคียงกันมากค่ะ <chuckles>
ใกล้เคียงกันมากจนแบบดูไม่ออกใช่ไหมใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผมอ่ะจะมาร้านพี่เปิ้ลเนี่ยมายังไงตอนนี้
ใช่ อา อ่า เราจะมาเข้าซอย ห้าสิบเอ็ด นะคะ
ซอยหัวหินห้าสิบเอ็ดนะครับอ่าฮะ
อ่ามาเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายมาอีก ร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือ
เข้าซอยหัวหินห้าสิบเอ็ดจากถนนเพชรเกษม
อา
เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายเข้ามาร้อยเมตรจะเจออยู่ซ้ายมือเลยเขีย่นเลยเจเซียมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ซ้าย ค่ะ ใช ใช่ เห็ดหอม
เห็ดหอมเปิดปิดกี่โมงครับ
อ่า เปิดประมาณ แปดโมงครึ่ง ถึง สี่โมงเย็นค่ะ
แปดโมงถึงสี่โมงเย็นทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ จะมีวันหยุดทุกวันพฤหัสนะคะ
ชามเท่าไหร่เนี่ย
อ่า ชามละ สี่สิบ บาท
สี่สิบบาทอ่ะชักชวนคุณผู้ชมที่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมารับประทานกันหน่อย
ค่ะ ถ้าเกิดยังไงก็ผ่านมาหัวหินก็แวะมาที่ร้านเจ๊เซี้ยม ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ ค่ะ
อืมร้านเก่าแก่กว่ายี่สิบปีนะฮะส่งมารุ่นที่สองแล้ว
ค่ะ
อ่าโอเควันนี้ขอขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ
พี่เปิ้ลผู้ที่สืบทอดรุ่นที่สองของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจเซียมนะคะบอกกับเราว่าผลตอบรับจากลูกค้าที่ติดใจในรสชาติของก๋วยเตี๋ยวตอนนี้เนี่ยดีมากๆแต่พี่เปิ้ลเนี่ยก็ไม่หยุดพัฒนาค่ะจึงได้วางแผนในอนาคตเอาไว้ว่าน่าจะมีการดัดแปลงหรือเพิ่มเมนูให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มทางเลือกความอร่อยให้กับลูกค้าแล้วก็ยังฝากทิ้งท้ายไว้อีกนะคะว่าถ้ามีโอกาสก็เชิญแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องแวะมาทานได้ทุกเมื่อเลยละค่ะ การเดินทางค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนี้ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่อีกครั้งให้กับชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องให้ได้พบกับเมนูเส้นอันหลากหลายที่เกิดจากภูมิปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ทางด้านอาหารเส้นของชาวเมืองหัวหินซึ่งถือได้ว่าเป็นต้นตำรับและขนานนามให้เป็นร้านเส้นระดับตำนานของอำเภอหัวหินที่ส่งต่อเรื่องราวเล่าขานให้แก่ลูกหลานได้ภาคภูมิใจสืบต่อไปและการ on tour ในครั้งนี้นะคะต้องขอขอบคุณวนาวารินรีสอร์ทหัวหินที่เอื้อเฟื้อที่พักให้กับทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องด้วยล่ะค่ะ เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour สัปดาห์หน้าจะเดินทางไปค้นหาเรื่องราวของร้านเส้นระดับตำนานที่กรุงเทพมหานครย่านสุขุมวิทจะมีเมนูเส้นอะไรให้เราไปสืบสาวเรื่องราวกันบ้างต้องติดตามชมให้ได้เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ใบเตยนะคะ
ใบเตยใช้กี่กิโลกระดูกมันหนึ่ง
หอม อ๋อ ถ้า อ่า เป็นซี่โครงนี่ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลอะ
ยี่สิบกิโลต้มอยู่นานไหมกว่าจะได้น้ำซุปที่ใช้งานได้
อา ก็ ก็นานน่ะค่ะ เป็นชั่วโมงน่ะค่ะความหวานมันจะออกมาค่ะ
หลายชั่วโมงเลยความหวานจากกระดูกก็จะออกมาพร้อมกับความหอมของพวกเครื่องเครื่องเทศต่างๆด้วยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมวันนี้ได้กลิ่นน้ำซุปแล้วมันอยากจะชิมแล้ว
ค่ะ
ขอเป็นเมนูเอาเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอมด้วยแล้วกัน
อา อาค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะค่ะ
นะครับผมโอเคได้เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะ พี่น็อตมาแล้วนะคะก๋วยเส้นเล็กหมูตุ๋นเห็ดหอมนะคะ
มาแล้วนี่ เส้นเล็กหมูตุ๋นเห็ดหอมนะฮะโอ้โหให้เครื่องเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ค่ะ
ให้หมูต้องหลายชิ้นให้เห็ดต้องเยอะแยะเลย วิธีการรับประทานยังไงดีครับพี่เปิ้ล
อ่า เราจะต้องเติมซอสนะคะ
ซอสอะไรอ่ะ
อันนี้ทีเด็ดนะคะของร้าน
ครับ คือซอสอะไร
ซอส ซอสพริกนะคะ
ซอสพริกสูตรที่ร้านเลยเหรอ
ค่ะ
ถามพี่เปิ้ลดีกว่าร้านเปิดมานานหรือยังอ่ะ
อ่า เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วพี่น็อต
ยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
ร้านแรกอยู่ที่ไหน
ร้านแรกอยู่ อ่า ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามเลย
อ่า คุณแม่เปิด
อ่ะ เปิดในบ้านน่ะเหรอ
อ่า อยู่ในบ้านเลยนะคะ
อ๋อฮะ
ค่ะ แล้วย้ายมาอยู่ตรง อ่า ข้าง ๆ อีกประมาณอีกเจ็ด
อืม
ปีนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้
อ่า ปัจจุบันมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้อยู่ยาวเลยนะไม่ย้ายนะ
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อยู่แถวๆเนี้ยบริเวณเนี้ยแถวนี้เขาเรียกว่าแถวอะไรฮะ
อ่า ค่ะ อ่า แถวนี้เขาเรียกว่าถนนแนบเคหะนะคะ
แนบเคหาดนะฮะก็อยู่ติดทะเลทั้งทะเลเลย
อ่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามสูตรก๋วยเตี๋ยวก่อนว่าไปเอาสูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากไหน
อ๋อ เป็นของคุณแม่ก่อน
อืม
คุณแม่เขาทำไว้นะคะ อ่า ครั้งแรกนี่คือญาติเขาเลิกขาย คุณแม่เขาก็เลยมาทำ
ครับ
มันจะเป็นซี่โครงหมูตุ๋นอย่างเดียวนะคะ
อือหือ
ทีนี้แม่เขาก็ดัดแปลงเป็น อ่า ซี่โครงอ่อน แล้วก็ตุ๋นเห็ดเข้าไปด้วยน่ะค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นแต่ซี่โครงหมูตุ๋นตอนนี้มีซี่โครงอ่อนเพิ่มขึ้นมา
อาใช่
แล้วก็เพิ่มเห็ดลงไป
ใช่
ได้รับความนิยมไหมสมัยยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้ คนเยอะกว่านี้เยอะ เลย
คนเยอะกว่านี้เยอะเลยเหรอคนเยอะมากเลยฮะ
<chuckles> ค่ะ ใช่
ผมว่าดังมากเลยจนมาถึงรุ่นพี่พี่เปิ้ลมาดูแลกับคุณแม่ได้กี่ปีละ
สัก ห้า ปีค่ะ
มาดูแลต่อจากแม่ได้ห้าปีแล้ว
อาค่ะ
ลูกค้าเป็นยังไงครับ
ก็เยอะเหมือนกัน
มาพบกับร้านเส้นระดับตำนานร้านสุดท้ายที่บอกไว้เลยว่ามีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เพราะสูตรของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่คิดค้นขึ้นมาเอง และเปิดขายจากเพิงเล็กๆริมทาง แต่เพราะรสชาติความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวที่ยังไว้ไม่อยู่ จึงทำให้ได้รับความนิยมจากลูกค้า โดยระยะเวลาเพียงไม่นาน และในวันนี้นะคะก็มีร้านใหญ่โตนั่งสบาย ให้ลูกค้าได้มาอุดหนุนเพิ่มขึ้นแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ เรื่องราวของร้านนี้จะมีอะไรให้เราสืบสาวเรื่องราวกันบ้าง ตามคุณน็อตเข้าไปพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ร้านเส้นในตำนานที่อำเภอหัวหินของเรานะครับก็เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะครับผมร้านนี้มีเมนูขึ้นชื่อนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเห็ดหอมที่คิดค้นโดยคุณแม่นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็สืบทอดมาถึงรุ่นลูกกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับยังคงความอร่อยเหมือนเดิมนะฮะสิ่งที่อร่อยขั้นเทพนะครับเขาบอกว่าก็คือตัวหมูตุ๋นเนี่ยฮะที่เรียกได้ว่านุ่มจนแทบจะละลายในปากกันเลยทีเดียวนะครับผม ได้ยินแบบนี้แล้วนักเล่าเส้นแบบผมคงพลาดไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปสืบสาวราวเส้นดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับนี่พี่เปิ้ลนะฮะร้านเจ๊เซียมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
สวัสดีค่ะพี่น็อตค่ะ เห็ดหอม
นี่หมูตุ๋นนี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วพูดถึงก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยแล้วกันว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของเรามีส่วนผสมอะไรบ้าง
อันนี้หมูตุ๋นนะคะ
ใช้หมูส่วนไหนเอ่ย
อ่า โครงแก้วนะคะ
โครงแก้วนี่มันคือส่วนตรงไหนเอ่ย
อ่า ส่วนใต้ท้องนะคะ
ใต้ท้องนะฮะผมต้องใช้ตุ๋นนานกี่นาทีกี่ชั่วโมง
อ่า อ่า ประมาณสัก สอง ชั่วโมงนะคะ
สองชั่วโมงกว่าจะได้แบบนี้ใส่เครื่องปรุงอะไรไหม
ค่ะ มีค่ะ พวกยาจีนอะไร อ่ารากผักชี
มียาจีนอยู่ด้วย
พริกไทย กระเทียมสด อะไรพวกนั้นน่ะค่ะ
ก็คือตุ๋นจนมันเปื่อยเลย
ค่ะ
แล้วที่เอาโครงแก้วว่ามันจะได้มีกระดูกกรุบๆ
ใช่
ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อันนี้หมูตุ๋นเสร็จแล้วมีอะไรอีก
เห็ดหอมนะคะ
เห็ดหอมนี่ฮะใหญ่มากเลยนะฮะเห็ดหอมนี่เอาไปทำอะไรบ้าง
ค่ะ อ่า เอาไปแช่น้ำคืนหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ต้มน้ำเปล่า
ครับผม
แล้วก็มาตุ๋นอีกรอบหนึ่งนะคะ
อันนี้
อันนี้เป็นตับนะคะ
ตับหมู
อ่า หมูสดน่ะค่ะ
หมูสดนะฮะนี่คือก๋วยเตี๋ยวหมูก็ส่วนใหญ่ก็ใส่ประมาณนี้แล้วมีอะไรอีกมีลูกชิ้นด้วย
อา อา อ่า แล้วก็มีน่องไก่ตุ๋นนะคะ
อ๋อมีน่องไก่ตุ๋นด้วยนะฮะผมแล้วนี้เส้นเรามีเส้นอะไรบ้าง
ค่ะ อ่า เส้นเล็กเส้นใหญ่ มาม่า บะหมี่ วุ้นเส้น
มาดูน้ำซุปกันบ้างนะฮะนี่น้ำซุปนี่ใส่อะไรบ้างครับพี่
ค่ะ อ๋อ ก็มี
นี่
อ่า ถุงนี้เป็นถุงกำยานนะคะ จะมีพวกยาจีนทั้งหลายนะคะ
อ่าฮะ
พวกอบเชย รากผักชีกระลงกระเทียมนะคะค่ะ
ครับผม ก็ใส่ไปในนี้อ่ามีกระดูกไหมกระดูก
ค่ะ อ่า กระดูกก็จะเป็นขาเล้งนะคะ
นี่นะฮะ
อา
ใส่เข้าไปเลยเหรอ
ค่ะ
อืมนี่คือสูตรสูตรลับความอร่อยของที่ร้านเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาละแล้วผักนี่ต้องกินด้วยไหมครับ
ใช่ อ่า มันจะมีถั่วงอก โหระพา มะระนะคะ
ก็คือใส่ลงไปในน้ำซุปนี่เลยนะฮะ
ค่ะๆ ๆ มะระด้วย
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวลองกินหมูก่อนละกันอืมนุ่มเลยเนาะ
อร่อยนะคะ
หมูนุ่มเลยอ่ะอืมพอใส่ซอสพริกไปมันก็มีกลิ่นซอสพริกหอมๆ
ค่ะ
มันก็แปลกๆดีนะ
ค่ะ
ไม่คุ้นเคย
ไม่คุ้นเคย ไม่ต้องเติมก็ได้ ใส่ซอสอย่างเดียวก็อร่อยนะคะ
อืมอืมรสชาติน้ำซุปรสชาติทุกอย่างกลมกล่อมดีมากไอหมูส่วนนี้เขาเรียกส่วนไหนนะฮะ
อ่า ส่วนท้องนะคะ เขาเรียกว่าโครงแก้วนะคะ
โครงแก้ว
อา
โครงแก้วก็คือจะมีกระดูกอ่อนอย่างนี้
ใช่ หมูตัวหนึ่งมันจะมี สอง ชิ้นนะคะ
มีแค่สองชิ้นนั่นเอง
ใช่ หายากมาก
อืมมันไม่หายากแล้วมันความความความโดดเด่นของมันก็คืออยู่ตรงที่ว่ามันมีกระดูกให้เคี้ยวกรอบๆด้วย
ใช่ ใช่
แล้วเนื้อตรงนี้มันก็จะเป็นเนื้อติดมันแบบนุ่มๆ
อาใช่ค่ะ
อืม ยิ่งตุ๋นยิ่งเปื่อยยิ่งนุ่มนะฮะอืมอันนี้อร่อยจริง
ค่ะ